สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SecretFiles404 พื้นที่ที่คุณจะได้ดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับ ที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เราจะไขปริศนาไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอตแลนติสครับ ชื่อนี้แค่เอ่ยขึ้นมาหลายคนคงนึกถึงนครที่สาบสูญใต้ทะเลลึกในตำนานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่อยู่ในจินตนาการของผู้คนมานานมาก ทั้งในหนัง ในหนังสือ หรือแม้แต่ในเกมนะคะ
ครับคำถามสำคัญก็คือว่าแอตแลนติสเนี่ยเป็นแค่เรื่องเปรียบเปรยที่นักปราชญ์สร้างขึ้นมา หรือว่าเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ล่มสลายไปจริง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ถกเถียงกันมานานมาก
ๆ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ดูตั้งแต่ต้นตอ บันทึกของเพลโต การตีความต่างๆ ไปจนถึงมุมมองทางวิทยาศาสตร์เลย
ดีเลยค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมาจากไหนครับ
ก็คือมาจากงานเขียนของเพลโตค่ะ นักปราชญ์กรีกโบราณชื่อดังเลย ในบทสนทนาชื่อ Timaeus กับ Critias น่าจะราวๆ 360 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ
อ๋อ แต่เพลโตไม่ได้เล่าเองตรงๆ ใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่าเล่าผ่านคนอื่นอีกที
ถูกต้องค่ะ เขาเล่าผ่านตัวละครชื่อ Critias ซึ่ง Critias เนี่ยอ้างว่าได้ยินเรื่องนี้สืบทอดมาจากโซลอน นักปราชญ์เอเธนส์อีกท่านหนึ่ง
ครับ แล้วโซลอนไปได้ยินมาจากไหนต่อครับเนี่ย
โซลอนก็อ้างว่าได้ยินมาจากนักบวชอียิปต์อีกทีค่ะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยว่ากันว่าเกิดขึ้นนานมากๆ คือ 9,000 ปีก่อนยุคของโซลอนเลยนะคะ
โห 9,000 ปี นานมากจริง ๆ เอาละครับ มาลองดูรายละเอียดที่เพลโตให้ไว้หน่อย ว่าแอตแลนติสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตามที่ Critias เล่าผ่านเพลโตนะคะ แอตแลนติสเป็นเกาะขนาดใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหนครับ
ใหญ่กว่าลิเบียกับเอเชียในสมัยนั้นรวมกันอีกค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่นอกเสาหินแห่งเฮอร์คิวลิส
ซึ่งปัจจุบันเราก็เชื่อว่าคือช่องแคบยิบรอลตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นอาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่มาก มีกษัตริย์ปกครองร่วมกันหลายองค์ สืบเชื้อสายมาจากเทพโพไซดอนกับหญิงมนุษย์ ชื่อไคลโต ลูกชายคนโตก็คือแอตลาสที่กลายมาเป็นชื่อมหาสมุทรแอตแลนติกนี่แหละค่ะ
มีความเจริญก้าวหน้ามากด้วยใช่ไหมครับ
กีล้ำหน้า บางตำราที่ตีความยุคหลังๆ ถึงกับบอกว่ามียานบินได้เลยนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มาก มีแร่ธาตุมีค่าอย่างโอริโคคุมที่เพลโตบอกว่ามีค่ารองจากทองคำส่องประกายเหมือนไฟ
แล้วลักษณะเมืองหลวงล่ะครับ ที่บอกว่าเป็นวงแหวนนั่น
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก คือผังเมืองเป็นวงแหวนซ้อนกันหลายชั้น สลับระหว่างแผ่นดินกับคูน้ำ มีสะพานเชื่อมถึงกันหมดเลย แล้วก็มีอุโมงค์ใต้ดินให้เรือแล่นผ่านได้ด้วย มีกำแพงแข็งแรงมากๆ ประดับด้วยโลหะต่างๆ
ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ
แล้วสังคมยุคแรกเริ่มเนี่ย ผู้คนก็มีคุณธรรมสูงส่ง ไม่ค่อยสนใจเรื่องวัตถุ แต่ให้ความสำคัญกับปัญญามิตรภาพ ปกครองกันด้วยความยุติธรรมค่ะ
ฟังดูเหมือนยูโทเปีย หรือดินแดนในอุดมคติเลยนะครับ แต่ ทำไมเพลโตถึงเล่าเรื่องนี้ล่ะครับ มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นสำคัญเลย นักวิชาการส่วนใหญ่เขามองว่าเพลโตไม่ได้เขียนบันทึกประวัติศาสตร์เป๊ะๆ แต่ใช้เรื่องแอตแลนติสเป็นอุปมานิทัศน์
อุปมานิทัศน์ หมายถึงเรื่องเล่าเปรียบเทียบ
แอตแลนติสซึ่งตอนหลังเนี่ยเสื่อมทรามลงเพราะความโลภความทะเยอทะยานอยากจะยึดครองโลก
ครับ
เปรียบเทียบกับเอเธนส์โบราณ ซึ่งในมุมมองเพลโตก็คือรัฐในอุดมคติของเขา เหมือนเป็นคำเตือนเรื่องความหยิ่งผยองหรือฮิวบริสของมหาอำนาจ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเตือนว่าท่านหลงละเลงในอำนาจและทิ้งคุณธรรม สุดท้ายก็จะพบจุดจบ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตามเรื่องก็คือเทพเจ้าซุสเนี่ยลงโทษด้วยภัยพิบัติใหญ่ ทั้งแผ่นดินไหวน้ำท่วม จนอาณาจักรแอตแลนติสทั้งหมดจมหายไปในทะเลภายในวันเดียวคืนเดียวเลย
โห จากเรื่องสอนใจกลายมาเป็นตำนานตามหาเมืองที่หายไปได้ยังไงครับเนี่ย มันเริ่มมีการตีความเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่
คือมันก็มีการตีความหลากหลายมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ อย่างอริสโตเติลซึ่งเป็นศิษย์ของเพลโตเอง ก็มองว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นมา
อ้าวศิษย์เอกไม่เชื่ออาจารย์เหรอครับ
ก็ถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจให้งานเขียนแนวสังคมอุดมคติอย่าง New Atlantis ของฟรานซิสเบคอน
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้คนทั่วไปสนใจมาก ๆ เนี่ย คือช่วงศตวรรษที่ 19 ค่ะ มีนักเขียนชื่ออิกเนเชียส ดอนเนลลี
Ignatius Donnelly
ใช่ค่ะ เขาเขียนหนังสือชื่อ Atlantis The Antediluvian World ในปี 1882 แล้วก็เสนอทฤษฎีว่า Atlantis มีอยู่จริง เป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมโบราณทั่วโลกเลย แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์ด้วย อันนี้คือจุดประกายความสนใจแบบวงกว้างเลยค่ะ
โอ้โห ไปไกลเลยนะครับ แล้วก็มีแนวคิดที่ออกไปทางลึกลับด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างมาดามบลาวาสกี้ ผู้ก่อตั้งสมาคมทีโซฟีก็เชื่อว่าชาวแอตแลนติสเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในยุคที่ 4 หรือเอ็ดการ์เคซี่ที่อ้างว่าเข้าถึงบันทึกอาคาชิก เห็นภาพแอตแลนติสในอดีตอะไรทำนองนั้นค่ะ
ยิ่งทำให้เรื่องมันดูน่าค้นหาเข้าไปใหญ่ และในแง่การตามหาตำแหน่งจริงๆล่ะครับ มีความคืบหน้าหรือมีทฤษฎีไหนที่น่าสนใจบ้าง
ก็มีความพยายามตามหากันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ยิ่งยุคนี้มีเทคโนโลยีช่วยอย่างโซนาสแกนพื้นทะเล หรือยานสำรวจใต้น้ำ ROV
ครับ ใช้เทคโนโลยีช่วยค้นหา
ใช่ค่ะ ส่วนทฤษฎีเรื่องตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยก็มีเยอะมากที่เด่นๆ ก็เช่น
ครับ มีที่ไหนบ้างครับ
ที่แรกที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเกาะซานโตรินี หรือชื่อโบราณคือ Thera Thera ในทะเลอีเจียนใกล้ๆกรีซ
อ๋อ ที่ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ การระเบิดครั้งนั้นทำลายอารยธรรมมีโนอันบนเกาะครีตไปเยอะมาก ก็เลยมีคนคิดว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพลโตเล่าเรื่องแอตแลนติสจมทะเล
น่าสนใจครับ แล้วมีที่อื่นอีกไหมครับ
ก็มีแถวๆมหาสมุทรแอตแลนติกตามที่เพลโตบอกตรงๆเลยค่ะ เช่น แถวหมู่เกาะอะซอเรส คานารี หรือแถวแถวสันดอนสปาร์เทล ใกล้ๆช่องแคบยิบรอลตาร์ที่เพิ่งมีข่าวเมื่อไม่นานมานี้
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีที่อื่นอีกนะคะ เช่น อุทยานแห่งชาติโดนยานา ทางใต้ของสเปน หรือแม้แต่แอนตาร์กติกา อันนี้อิงทฤษฎีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกแบบฉับพลัน
แอนตาร์กติกาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือแถวแคริบเบียนที่มีโครงสร้างหินใต้น้ำชื่อถนนบีมินิ หรือที่ฮือฮาล่าสุดก็คือ Richat Structure หรือที่เรียกว่าดวงตาแห่งซาฮาราในประเทศมอริเทเนีย
อ๋อ ที่เป็นวงกลมซ้อนๆกันในทะเลทรายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์มันดูคล้ายกับที่เพลโตบรรยายเรื่องผังเมืองวงแหวนมากๆ
ฟังดูมีหลายที่ที่พอจะเข้าๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ ทำไมนักวิชาการส่วนใหญ่ถึงยังค่อนข้างไม่เชื่อว่าแอตแลนติสมีอยู่จริงตามคำบอกเล่าเป๊ะๆล่ะครับ
คือมันมีเหตุผลหลักๆ อยู่หลายข้อเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือ ขาดหลักฐานทางโบราณคดีที่มันชัดเจน จับต้องได้
ไม่มีร่องรอยอะไรเลย
ใช่ค่ะ คือเรายังไม่เคยขุดเจอซากเมืองขนาดใหญ่ เครื่องปั้นดินเผาหรืออะไรก็ตามที่เป็นหลักฐานของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ในบริเวณที่อ้างว่าเป็นที่ตั้งของแอตแลนติสหรือดินแดนที่ว่ากันว่าเคยอยู่ใต้อาณัติ
ครับ
อย่างที่สองคือความไม่สมเหตุสมผลทางธรณีวิทยา การที่เกาะหรือทวีปขนาดใหญ่จะจมหายไปทั้งทวีปในวันเดียวคืนเดียวเนี่ย มันขัดกับความรู้เรื่องการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่มันเกิดขึ้นช้าๆ เป็นล้านๆปี
ก็จริงครับ มันดูเร็วเกินไปมาก
ข้อต่อมาคือเรื่องของช่วงเวลาค่ะจำได้ไหมคะว่าเรื่องเกิด 9,000 ปีก่อนยุคโซลอน
ครับ ก็คือราวๆ 9,500 ปีก่อนคริสตกาล
ใช่ค่ะ ซึ่งยุคนั้นคือยุคหินใหม่ตอนต้นมากๆ อารยธรรมมนุษย์ตอนนั้น อย่างเช่นเมืองเจริโคที่เก่าแก่ที่สุด ยังเป็นชุมชนเกษตรกรรมเล็กๆ อยู่เลยค่ะ การจะมีจักรวรรดิทางทะเลที่รุ่งเรือง มีเทคโนโลยี มีผังเมืองซับซ้อนขนาดนั้น มันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ในยุคนั้น
อืม จริงด้วยครับ กรอบเวลามันดูไม่สอดคล้องกัน
และข้อสุดท้ายก็กลับไปที่ธรรมชาติงานเขียนของเพลโตเองค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเขามักจะใช้เรื่องแต่งเรื่องเปรียบเทียบ มาผสมกับประวัติศาสตร์นิดๆหน่อยๆ เพื่อสอนปรัชญา นักวิชาการส่วนใหญ่เลยมองว่าแอตแลนติสเนี่ยเป็นเครื่องมือทางวรรณกรรมมากกว่าจะเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์จริงๆ
ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นอย่างสงครามทรอยล่ะครับ อันนั้นก็ดูเป็นตำนานเหมือนกัน
อันนั้นเป็นข้อเปรียบเทียบที่ดีค่ะ คือสงครามทรอยเนี่ยถึงจะมีส่วนที่เป็นตำนานเยอะ แต่เราก็มีหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดค้นเจอนะคะว่าเมืองทรอยเมืองที่เชื่อว่าเป็นทรอยเนี่ยมันมีอยู่จริง ต่างจากแอตแลนติสที่ยังหาหลักฐานแบบนั้นไม่เจอเลยค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือจากเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบของเพลโต แอตแลนติสก็ได้กลายเป็นตำนานที่ทรงพลังมากๆ เดินทางผ่านกาลเวลา ปลุกเร้าจินตนาการ แล้วก็ทำให้คนยังคงถกเถียงค้นหากันอยู่ แม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ในปัจจุบัน จะยังไม่เจอสิ่งที่ยืนยันการมีอยู่จริงก็ตาม
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็น่าสนใจนะคะว่าทำไมเรื่องนี้ถึงยังคงดึงดูดใจผู้คนได้มากมายขนาดนี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
นั่นสิครับ ทำไมถึงยังน่าหลงใหลอยู่
อาจจะเพราะมันสะท้อนความรู้สึกบางอย่างลึกๆในใจของพวกเราหรือเปล่าคะ เช่น ความโหยหาอดีตอันรุ่งโรจน์ที่อาจจะไม่มีอยู่จริง ความฝันถึงสังคมในอุดมคติที่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะเป็นคำเตือนเหนือกาลเวลาเกี่ยวกับวัฏจักรของความรุ่งเรืองและความเสื่อมที่มันยังคงใช้ได้กับสังคมมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย
เป็นไปได้ครับ บางทีการเดินทางตามหาแอตแลนติสอาจจะไม่ได้นำเราไปสู่การค้นพบดินแดนใต้ทะเลจริง ๆ ก็ได้ แต่อาจเป็นการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เอง ความปรารถนาที่จะเข้าใจอดีต และความหวังที่เรามีต่ออนาคต มากกว่าจะเป็นการค้นพบทางภูมิศาสตร์ก็ได้นะครับ
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าคิดมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องราวของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความตื่นเต้นกลับไปไม่มากก็น้อย ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดระทึกและน่าค้นหาแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Secret File 404 ของเราไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ